สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนธันวาคม ปี 2563 นี้นะคะ เรามาเช็คกันก่อนเรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าดวงของเราในช่วงนั้นเป็นยังไงบ้าง เราจะได้ปรับตัวได้ทัน นะคะ รู้ก่อนได้เปรียบก่อนเนาะ เริ่มที่งานก่อนเลยนะ ใครที่เป็น พนักงานประจำ กินเงินเดือนกินรายวันต่างๆทำมีงานประจำทำนะคะ ระวังเรื่องการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน นะคะ อย่าตรงมาก นะ อย่า เถนตรงมากจนเกินไปอะนะคะ พยายามหาเรื่องเลี่ยงดีกว่า ทางนั้นที่เรารู้มันไม่ดีนะ เลี่ยง คำพูดก็ต้องเลี่ยงเบี่ยง เปลี่ยนคำพูด นะคะ นะ แต่คุณสามารถตักเตือนได้ นะ ส่วนคนที่เป็นฟรีแลนซ์เป็นอิสระ เป็นเจ้าของกิจการเองไม่ขึ้นตรงกับใครดีมากค่ะ มีลูกค้าประจำด้วยนะ ใครมีร้านค้า นะ ใครคิดจะเริ่มงานใหม่ ใครคิดจะทำงานใหม่สักอย่างหนึ่ง เป็นไปได้ดี เป็นไปได้สวยให้เริ่มทำได้เลยนะ คนเราไม่จำเป็นจะต้องทำงานอย่างเดียวนะคะ ทำงานได้2อย่าง3อย่างทำได้ทำค่ะ นะ เพราะตามหน้าไพ่นี้มันจะดีมากนะ บางท่านอาจจะได้โยกย้ายถิ่นฐานด้วยนะคะ ไปกับงานที่ใหม่ นะ ทั้งคนทำงานประจำและคนที่เป็นอิสระนะ เป็นนายตัวเองนะ ถ้าย้ายไปนะคะ ไปเริ่มงานใหม่นะ จะดีมาก นะคะ เพราะนี่ค่ะ ไพ่พระขึ้นอย่างนี้ค่ะ Hierophant นะ ประกบอยู่ นะ และมีไพ่ใหญ่อีกหนึ่งใบคือ Temperance พูดผิด คือเป็นการย้ายค่ะ มากับงานใหม่ นะ ใครทำงานประจำน่ะ ทำตามนี้เลยนะ ถ้ามีโอกาสได้ย้ายนะ แต่ถ้าคุณไม่ย้ายนะ คุณมีโอกาสเริ่มงานใหม่ด้วยล่ะ อย่าทิ้งงานเดิมนะ อย่าทิ้งงานเดิม งานเดิมก็ทำอยู่ งานใหม่ก็เริ่มทำเลย นะ ถึงไพ่เงินมันจะไม่ขึ้นมา มันขึ้นมาแค่3เหรียญตรงนี้โอเคแล้วเราเงินไม่ขาดมือแน่นอน นะ มีเงินใช้ไม่ขาดมือแน่นอน นะคะ แต่เนี่ยค่ะ มีเรื่องงานเรื่องการขัดแย้งกันเนี่ย เรื่องมีการตุกติกกัน นะคะ แต่คุณก็สามารถตักเตือนได้ แต่อย่าเห็นตรงนั้นมากนัก อย่า ตรงฉินมากนัก หาคำเลี่ยง ถึงเราจะไม่ชอบ ก็ตามเราก็ต้องหาคำเลี่ยงตักเตือน นะคะหาคำเลี่ยงเอา มันจะได้ดูซอฟต์ลง นะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพเลย นะ แต่อาจจะมีปวดหลังปวดไหล่บ้างสำหรับคนที่ทำงานนั่งก็รีแลกซ์ได้นะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะคะนะมาเรื่องความรักดีกว่าไพ่คู่ขึ้นสำหรับคนโสดนะคะ นะ มีเกณฑ์ได้พบเจอเนื้อคู่นะคะในเดือนธันวาคมนี้นะคนเกิดวันพฤหัสบดีสำหรับคนโสด คือเป็นคนที่ ทำงานเก่งนะ บุคลิกแคล่วคล่องว่องไว เฉลียวฉลาด นะคะนะ ถ้าหากเขาเป็นข้าราชการเป็นพวกรัฐวิสาหกิจกินเงินเดือนก็ใช้ได้ค่ะใช้ได้เป็นคนดีใช้ได้ นะคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่มีเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์อาจจะต้องไปพบเจอผู้หลักผู้ใหญ่ พูดคุยกันแล้ว นะคะคือเปิดตัวเป็นอย่างเป็นทางการ นั่นเองนะคะส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วมีลูกมีเต้าอยู่กินด้วยกันแล้วยังรักกันดีครอบครัวอบอุ่นสุขสันต์ นะเพราะงานมันดีไงคะ นะเงินก็มีไม่ขาดมือ ครอบครัวก็ตามนั้นใช่ไหมคะแต่ลองเงินขาดมือดูสินะ คนที่รักกันจริงๆเขาจะประคับประคองกันไปรอดคนที่ไม่รักกันจริงจะทอดทิ้งกันไปเลยอะ นิสัยไม่ดีนะคะนะแต่ตามหน้าไพ่นี่ไม่ใช่นะคะบ่นเฉยๆนะคะตามหน้าไพ่นี่รักกันดีค่ะนะครอบครัวอบอุ่นสุขสันต์ มีครบมีเพียบพร้อมทุกอย่าง มาจากน้ำพักน้ำแรงนะช่วยกันสองคนผัวเมียนะ นะคะ มันมีเรื่องเดียวที่เข้ามาแล้วดูไม่ดีคือเนี่ยค่ะเพื่อนร่วมงานของคุณนั่นแหละ นะแล้วคุณก็จะไปติติงเขาโดยคำพูดที่อย่าตรงมากนั่นเอง นะ ค่อยๆปลอบค่อยประโลมค่อยเตือนเขาเรื่องลอแหละเรื่อง ตุกติกนะคะ นะ สำหรับหนักจะหนักหน่อยกับคนที่เป็นรัฐวิสาหกิจเป็นข้าราชการอย่างเงี้ยจะรับเรื่องพวกนี้ไม่ได้ตัวของคนเกิดวันพฤหัสนะคะจะรับเรื่องพวกนี้ไม่ได้ในมีเรื่องแค่นี้เอง ที่จะต้องเตือนอย่างอื่นดีหมดเลยค่ะ นะก็ หมดแล้วค่ะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีก็ขอให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ